เรียนคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาปลอดภัยทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองชัยภูมิ ด้วยความยินดียิ่ง กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ ขอสรุปผลการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัยพอสังเขป ดังต่อไปนี้ กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ ดำเนินงานภายใต้ปรัชญาคิดเป็นทำเป็น แก้ปัญหาเป็น วิสัยทัศน์ คนชัยภูมิได้รับโอกาสทางการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ 21 อัตลักษณ์ใฝ่รู้คู่คุณธรรม กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดชัยภูมิ ภายใต้การบริหารงานของนายเกษมทาขามป้อม ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองชัยภูมิ มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 82 คน ดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 2 คน ข้าราชการบรรณารักษ์จำนวน 2 คน พนักงานราชการจำนวน 38 คน นักวิชาการพัสดุจำนวน 1 คน ครูผู้สอนคนพิการจำนวน 1 คน ครูปวชจำนวน 3 คน ครูสรชจำนวน 29 คน บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการจำนวน 3 คน เจ้าหน้าที่บริการจำนวน 2 คน มีนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 รวมทั้งสิ้นจำนวน 4,818 คน ดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน 525 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 1,393 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 2,900 คน กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ ได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัยในสถานศึกษา จึงได้จัดโครงการอันมีความเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งได้จัดทำอย่างต่อเนื่องทุกปีให้กับครู นักศึกษา และประชาชนทั่วไป เพื่อให้มีความรู้และเสริมสร้างความสามัคคี พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สร้างความตระหนักและความพร้อมในการรับมือกับปัญหา เพื่อความปลอดภัยในสถานศึกษา กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิดำเนินงานตามข้อกำหนดกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยดังนี้ ส่วนที่ 1 มีการจัดบอร์ดนิทรรศการเพื่อเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ เนื้อหาแสดงพระบรมฉายาลักษณ์ พระราชประวัติ พระราชดำริ พระราชกรณียกิจ และพระบรมราโชวาท ที่สอดคล้องกับด้านความปลอดภัย และสุขภาวะอนามัย มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมกิจกรรม เกี่ยวกับค่านิยมหลัก 12 ประการในสถานศึกษา โดยขึ้นป้ายประชาสัมพันธ์ รวมทั้งบุคลากรได้เข้าแถวเคารพธงชาติ รวมท่องค่านิยมหลัก 12 ประการ พร้อมนำไปเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียในรูปแบบที่หลากหลาย ส่วนที่ 2 สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยที่ดี ข้อ 1 มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา เป็นลายลักษณ์อักษร และมีประกาศนโยบายให้เห็นชัดเจน โดยโครงการนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา ระบุวันที่ ลงนาม โดยผู้อำนวยการสถานศึกษา ซึ่งเนื้อหาของโครงการมีความครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน คือ ความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ข้อ 2 มีแผนงานและงบประมาณดำเนินการ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โดยแผนงานดำเนินการค่าใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปี 2565 ข้อ 3 มีบุคลากรผู้รับผิดชอบความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โดยมีคำสั่งแต่งตั้ง มอบหมายให้ นายกุลธรชัยประสิทธิ์ นายประสันจำพันธ์ นายกิติพันธ์มณีวัน และนายหลักชัยยายบัน เป็นผู้รับผิดชอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยลงนามโดยนายเกษมทาคำป้อม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ ข้อ 4 มีคณะทำงานผู้รับผิดชอบความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โดยจัดทำคำสั่งปฏิบัติเวรยาม รับผิดชอบความปลอดภัยในสถานศึกษาทั้งกลางวันและกลางคืน ทุกวัน ลงนามโดยนายเกษมทาคำป้อม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ ข้อ 5 มีกฎระเบียบข้อบังคับว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยติดป้ายประกาศและข้อบังคับ ให้บุคลากรและผู้ใช้งานได้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด มีความครอบคลุมในด้านความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ข้อ 6 บุคลากรได้อบรมความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาตามแผนงานที่กำหนด โดยบุคลากรทุกคนทุกระดับมีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย ข้อ 7 มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยบุคลากรกศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ เข้าร่วมการอบรม โครงการจิตอาสาสำนักงานกศน.จังหวัดชัยภูมิ ข้อ 8 มีโครงการดำเนินการเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษา โดยมีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากร มอบหมายให้บุคลากรดำเนินการเกี่ยวกับการรักษาความสะอาด ข้อ 9 มีการดูแล สำรวจ ตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน รวมถึงนำผลไปปรับปรุงแก้ไข มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการความปลอดภัยในสถานศึกษาระดับอำเภอและระดับตำบล ข้อ 10 กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ ได้ดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยในจุดอันตรายอย่างครบถ้วน ข้อ 11 มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว ดำเนินการต่อสายดินในอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เช่น เครื่องปรับอากาศ ตู้เย็น อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ข้อ 12 มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัย บุคลากรได้เข้าร่วมอบรมโครงการป้องกันอัคคีภัยในสถานศึกษา มีการตรวจสอบวันที่และอุปกรณ์ ให้มีความพร้อมในการใช้งานอย่างสม่ำเสมอ มีการประชุมวางแผนระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา พร้อมฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้น ให้กับบุคลากรไม่น้อยกว่า40%ของบุคลากรทั้งหมด โดยการฝึกซ้อม โดยมีหน่วยงานที่ได้รับการรับรองเป็นผู้ฝึกอบรมตามข้อกำหนดที่ 13 14 15 และ 16 ข้อ 17 มีห้องปฐมพยาบาล และอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา เพื่อรองรับผู้ป่วยและผู้ประสบปัญหาอุบัติเหตุ บรรเทาความทุกข์ในเบื้องต้น โดยมีคำสั่งมอบหมายให้บุคลากรรับผิดชอบ ดูแลเกี่ยวข้องกับการปฐมพยาบาล ข้อ 18 มีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย หรือโรคที่มาจากการทำงานในสถานศึกษา ด้วยระบบออนไลน์ สื่อความรู้ออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ Facebook Fanpage ข้อ 19 มีห้องน้ำห้องส้วม ที่ถ่ายปัสสาวะ อ่างล้างมือ สำหรับครู นักศึกษา แยกชายหญิง ที่เพียงพอและชัดเจน ได้รับการดูแล บำรุงรักษาให้ใช้งานได้อย่างสม่ำเสมอ ข้อ 20 มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาด มีที่ล้างมือเพียงพอต่อการใช้บริการ ข้อ 21 กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ จัดให้มีจุดรับประทานอาหาร และที่พักที่เหมาะสม ถูกสุขลักษณะ สะอาด ปลอดภัย ต่อบุคลากร และนักศึกษา ประชาชนผู้รับบริการ ข้อ 22 มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา โดยการติดป้ายเตือนสารเคมีที่มีผลอันตรายต่อสุขภาพ และนำไปพิจารณาปรับปรุงแก้ไข ข้อ 23 มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสม โดยการติดป้ายเตือนถึงสารเคมีที่อันตรายส่งผลต่อสุขภาพ ข้อ 24 กศน.อำเภอเมือง มีการจัดทำกล่องรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จากครู นักศึกษา ประชาชนผู้รับบริการ และนำผลไปพิจารณาปรับปรุงแก้ไข ข้อ 25 กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ มีการวางแผนความปลอดภัยที่เหมาะสม โดยมีการจัดกิจกรรมอบรม และการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม ข้อ 26 มีการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมเพื่อกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักศึกษาด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ข้อ 27 กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ ให้บริการหนังสือ สื่อ ความรู้ที่เกี่ยวกับความปลอดภัย เรื่องสุขอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ข้อ 28 กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง โดยได้จัดกิจกรรมโครงการขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกสำหรับนักศึกษากศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ ข้อ 29 กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ มีการสร้างความร่วมมือในการจัดกิจกรรม ระหว่างชุมชนผู้ปกครอง หน่วยงานของรัฐ ข้อ 30 กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ มีการจัดตั้งชมรม คณะทำงานที่เกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น มีคณะทำงานปฏิบัติเวรยาม มีชมรมห้องปฐมพยาบาล การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน การเคลื่อนย้ายผู้ป่วย มีกิจกรรมดำเนินการ พร้อมการประเมินผลโครงการ เพื่อปรับปรุงแก้ไขให้มีประสิทธิภาพ กศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ มุ่งมั่น ตั้งใจ ให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ